Decorative Product ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้งานของเราเนี่ยย้ายแล้วก็ติดตั้งได้สะดวกด้วยนะฟอร์มต่างๆนะครับ จะได้ยึดและถอดกันได้สะดวกครับ
โอ้โหทำเองก็ได้ไม่ต้องพึ่งช่างเลยใช่ไหมคะแต่วุ้นคิดว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อแบบคะกันไปก็ไม่อาร์ตพอ
ใช่ ใช่ครับ
ยังไงครับถึงจะอาร์ต
เราก็เลยคิดว่า <laughs> จะเป็นแบบเสื้ออันนี้อาจจะเป็นสีแดงสีเขียวสีขาวสีอะไรแล้ว
อ๋อ
อาร์ตแบบมีระเบียบ
แต่ตามใจ
แล้วเฉด
นิดนึง ของพี่วุ้นนะครับใส่เข้าไปในช่องแล้วใช่ไหมครับของผมเนี่ยผมคิดว่าเสื้อผ้าเนี่ยควรจะมีทั้งแบบม้วนไว้แล้วก็แขวนให้เห็นฟอร์มของ
อ่า
อ่า
เสื้อผ้าด้วย
ใช่
เอ๊ะและไอ้รังผึ้งเนี่ย นอกจากที่เราเห็นว่ามันเป็นรังผึ้งเนี่ย
ครับ
มันสามารถแบบว่าทำเป็นฟอร์มอื่นได้อีกป่ะคะ
ครับเราก็สามารถมาต่อนะครับอย่างในมือลุลาเนี่ยเราอาจจะมาต่อเป็นฟอร์มนะจริงๆแล้วอันนี้ก็คล้ายๆดอกไม้เนาะ
อืม อ๋อเหมือนดอกไม้เลยค่ะ
เวลามองด้านบนมาเหมือนดอกไม้เลยนะครับเติมขาไปนิดนึงนะครับที่
ใช่
ครับ
ว่ามันก็จะกลายเป็น stand โชว์เสื้อผ้า
หลังจากที่เราออกไอเดียทำ shelf ต่างๆออกมาแล้วใช่ไหมคะพี่ตุ้มตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะจัดวางให้ออกมาเป็นฟอร์มสวยๆแล้วค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ
นี่ครับ
ก็เราก็เอาลักษณะของเซลล์มันเนี่ยที่เราต่อแล้วเนี่ยก็วางเป็นผนัง3ด้าน
ครับ
ขนาดอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างได้นะครับทำให้ดูน่าสนใจขึ้น
อืม
ครับ
นะครับเราก็จะได้ผนังของบูธเนี่ย3ด้านละ
อ่าฮะ
ด้านหน้าก็ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับสำหรับวางโชว์สินค้าได้
ครับ
ค่ะ
ไอ้ดอกไม้นี่ก็เป็น stand สำหรับวางโชว์ตู้เสื้อผ้าด้านนี้ได้
ก็เพราะว่ามันเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทำบูธ exhibition เนี่ยเราก็ต้องสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องเห็นของภายในบูธด้วย
ใช
ค่รับ
เพราะฉะนั้นคือการที่เราเห็นแบบว่าองค์ประกอบที่มีทั้งส่วนโปร่งส่วนทึบเนี่ยก็จะทำให้เขามองเห็น
ทำให้เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนอะ
ของข้างใน
ใช่
แต่ว่า target ของเราเนี่ยมันจะเป็นคุณแม่กับคุณลูกที่ค่อนข้างแบบว่าอ่อนวัยนิด
ครับ
อุ๊ย
นึง อย่างนี้สีมันเข้มไปไหมคะ
งั้น อันนี้แรงไปนี้วัยรุ่นไปเพราะฉะนั้นนะคะเราเปลี่ยนให้ได้นะคะใช้
ครับ
ค่ะ
inkjet จะเปลี่ยนเป็นสีอ่อนสีขาวออกมาก็ได้
เห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นสีขาวปั๊บนี่ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยทันทีนะฮะ
ครับ
อ่อนโยนขึ้น
แบบนี้เนี่ยเราลองมาดูภาพรวมของบูธของพี่ลุลาดีกว่าครับ
สำหรับทิปในการออกแบบวันนี้นะครับ
ครับ
ลักษณะของ Exhibition เนี่ยที่เราต้องมีการเคลื่อนย้ายและถอดประกอบเนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืออุปกรณ์ knock down fitting เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีและสะดวกในการถอดย้ายและประกอบได้ครับ
ใช่เพราะเผื่อเราจะแกะเปลี่ยนเองได้นะคะ
ใช่ ต้องนะครับ
ทิปต่อมานะคะเพื่อความโดดเด่นนิดนึงนะคะเราก็ควรจะมีไฟข้างล่างเลยนะคะทำเป็นสีต่างๆก็ได้เห็นไหมดูสวยเป็นดอกไม้โอ้โหลุลาคะบูธออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นไงบ้างชอบไหมคะ
ครับ
ดีใจมาก <laughs> เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือจริงๆ การออกแบบกับการทำขึ้นจริงเนี่ยมันก็จะเป็นคนละเรื่องกันแต่ว่าถ้าสองเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยเป็นไปได้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
เรารู้สึกดีใจมากแล้วดูก็เห็นแล้วดูก็รู้เลยว่ามันเป็นไปได้จริงๆชอบมากค่ะ
เราชอบด้วยใช่ไหม หลังจากดูบูธของลุลาเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะวุ้นมีไอเดียดีๆนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ fitting จาก Home Decorative Product มาฝากด้วยค่ะ อุปกรณ์ fitting ในปัจจุบันนี้นะคะ มีมากมายหลายแบบหลายรุ่นค่ะ ถ้าเราเลือกอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้กับเฟอร์นิเจอร์ก็อาจจะทำให้ขาดการใช้งานที่เหมาะสม และผลอีกอย่างหนึ่งที่ตามมานะคะ ก็คือทำให้เฟอร์นิเจอร์เสียหายในที่สุดค่ะ อุปกรณ์ยึดจับ Siso Metal Connecting Screw ขนาด 5 มิลลิเมตร ผลิตโดยมาตรฐานจากประเทศเดนมาร์ก ตัววัสดุนั้นนะคะทำมาจากโลหะแท้ค่ะ เรื่องความแข็งแรงทนทานนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ส่วนเรื่องการนำมาใช้งานนะคะ ก็สามารถปรับรูปแบบให้เข้ากับการใช้งานได้อย่างง่ายดาย ยกตัวอย่างเช่น ห้องที่มีขนาดเล็ก แต่ยังคงความต้องการที่จะใช้สอยพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เราก็สามารถนำอุปกรณ์ยึดจับ Siso Metal Connecting Screws มาประยุกต์ใช้กับเฟอร์นิเจอร์ซึ่งตัวอุปกรณ์นะคะ ก็จะทำให้เฟอร์นิเจอร์สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามลักษณะการใช้งานที่เราต้องการค่ะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ สะดวกและง่ายต่อการใช้งานด้วย จึงทำให้ห้องสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นค่ะ หรืออาจมีการเพิ่มฟังก์ชันได้จากการที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างอิสระมากขึ้น และนี่ก็เป็นเคล็ดไม่ลับจากอุปกรณ์ fitting ดีๆนะคะ ที่เราสามารถหาได้จาก Home Decorative Products ค่ะ
อุปกรณ์ fitting ดีๆนะครับทำให้งานดีไซน์ของเราออกมาเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยเก๋ใช้งานได้จริงอีกนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ดีจริงๆครับขอบคุณด้วยนะครับอุปกรณ์
อืม
fitting ดีๆจาก Home Decorative Product ครับ
แล้ววันนี้นะคะลุลาก็มาเยี่ยมรายการของเราทั้งทีนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเป็นนิตยสาร In City ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
อัปเดตข่าวสารจาก AP ได้เลยนะคะ
ะ ชอบค่ะชอบค่ะ
ใช่ครับ
เผื่อซื้อคอนโดใหม่ๆ
ชอบ
ไม่ดีใจด้วย
ใช่ชอบการตกแต่งบ้านนะครับภายในก็มีคอลัมน์ของ SHOWROOM ด้วยครับ
ถูกต้อง
ชอบค่ะชอบอ่าน
อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะได้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ฝ่ายสื่อสารการตลาดของ AP ยังไงก็โทรไปได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
022612518 22 ต่อ 310 ค่ะ
ครับ
โอ้โหแล้วนะฮะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้านะครับสาวเสียงสวยไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
มีใครมาอีกคะ
สัปดาห์หน้านะฮะ
อะไรอ่ะทำไมต้องไออ่ะ
อะไรคิว
เป็นไรอ่ะ
ป่วยครับป่วย
จะไม่มาหรืออะไร
ทำไมครับ
เพราะว่าผมต้องขอไปเช็คหัวใจแล้วก็ร่างกายนะครับกับคุณหมอเจี๊ยบนะฮะเป็น
ครับ
เออจริง
ว่าที่คุณหมอเจี๊ยบละละนา
อ่า
ๆอุ้ยน้องเจี๊ยบมาเลยนะคะ
โอ้ย ใช่เขาเป็น
ครับ
นางสาวไทยด้วยแล้วเขาก็เป็นหมอด้วย
แล้วพบกันให้ได้นะคะ PEQ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะที่นี่เลยค่ะ
ครับ
Live at สาทร10 นะคะเอื้อเฟื้อสถานที่แบบนี้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของเรานะคะ Miss Sixty Hybrid Lacoste แล้วก็เครื่องประดับจากนานาโคโค่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการของเรานะครับอยากดูคลิปของคนนั้นคนนี้นะครับอยากดูการดูรายการย้อนหลังนะฮะไม่ยากเลยครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ
ครับ อืม
www.decmediathailand.com นะครับเช็คได้ทุกเทปครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับเรา4คนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้าร้อน